มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต่าย มนัสนันท์ดาราตกอับก่อนดับปริศนา วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม จากกรณีที่ต่ายมนัสนันท์ปานดีอายุ สามสิบสาม ปี อดีตนางแบบดาราตัวประกอบชื่อดัง จากภาพยนตร์เรื่องแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าและโกยเถอะโยม ได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนาภายในบ้านหลังหนึ่งในชุมชนวัดเขาแตงอ่อน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยต่ายมนัสนันท์ปานดี กลายเป็นที่รู้จักจากการเคยแสดงภาพยนตร์เรื่อง แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าแล้วก็โกยเถอะโยมนะคะ โดยเป็นคนในตัวเมืองชลบุรี หลังจากเรียนจบไปเป็นนางแบบและดาราตัวประกอบ รวมทั้งเดินสายร้องเพลงตามผับที่กรุงเทพ ได้ค่าตัวหลายแสนบาทต่อเดือน ต่อมานะคะประสบอุบัติเหตุถูกรถชนจนหลงหลงลืมลืมค่ะ ตัวต่ายเองนะคะเคยมีแฟนเป็นนักร้องชื่อดังที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ จากการประสบอุบัติเหตุ ซึ่งต่ายเองกลับมาอยู่ที่บ้านที่ชลบุรี หลังจากประสบอุบัติเหตุก่อนที่จะเคยต้องคดียาเสพติดมาก่อนถึงสองครั้งค่ะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกจับกุมข้อหาลักทรัพย์ในตลาดนัดกลางเมืองศรีราชา และก่อเหตุลักทรัพย์โทรศัพท์มือถืออีก เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยังก่อเหตุขโมยของชาวบ้านทั้งมือถือ เงินสดและสิ่งของอื่นๆด้วย กระทั่งล่าสุดมีคนพบเห็นสภาพ อดีตดาราสาวสุดรันทดนะคะ นั่งขอเงินอยู่ข้างถนน เป็นที่สลดใจดังกล่าวค่ะ โดยช่วงนั้นนะคะ ต่ายยังบ่นอยากเจอเพื่อนนักแสดงรุ่นเดียวกัน อย่างแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ซึ่งแตงโมนิดานะคะ อย่างเคยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกระทั่งมาเสียชีวิต อย่างน่าสลดน่าเวทนาท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัว ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ